สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของชาวต่างชาติ ที่ได้ทำคลิปแนะนำการท่องเที่ยวในประเทศไทย จากช่องของ ไอแลนฮอปเปอร์ทีวี โดยเขาได้ตั้งชื่อคลิปไว้ว่า ทุกอย่างที่ควรรู้ก่อนเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย เป็นวิดีโอแนะนำสิ่งต่างๆในประเทศไทย และให้ข้อมูลกับชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย ท่านใดสนใจดูคลิปต้นฉบับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ โดยเนื้อหาผมได้เรียบเรียงใหม่ ให้ง่ายต่อความเข้าใจ โดยที่ไม่ได้แต่งเติมเนื้อหาเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ เขาได้บอกว่า วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจประเทศไทย ดินแดนที่เต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม ทิวทัศน์ที่สวยงาม และการท่องเที่ยวที่ประหยัด เตรียมตัวให้พร้อมและไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ที่คุณควรรู้ก่อนที่จะเดินทางไปเยือนประเทศไทย กรุงเทพ ประตูสู่ประเทศไทย เมื่อคุณเดินทางมาถึงประเทศไทย คุณจะมาลงที่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่คึกคักและเต็มไปด้วยสีสัน ผมแนะนำให้ใช้เวลา 3-4 วัน ในการสำรวจกรุงเทพก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจุดหมายอื่นๆ เช่นเชียงใหม่ พัทยาหรือภูเก็ต กรุงเทพมีอะไรให้คุณสำรวจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัดที่สวยงาม ตลาดน้ำที่น่าตื่นเต้น หรือถนนข้าวสารที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ความประหยัดในการเดินทาง หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวคือ ความประหยัดในการเดินทาง เที่ยวบินภายในประเทศมีราคาถูกมาก โดยมีราคาอยู่ระหว่าง 50 ดอลลาร์ถึง 85 ดอลลาร์ ที่พักก็มีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่โรงแรมราคาประหยัดที่มีราคาเพียง 300 ถึง 500 บาทต่อคืน ไปจนถึงรีสอร์ทหรูหราที่มีราคาสูงถึง 500 ดอลลาร์ต่อคืน อาหารข้างถนนมีราคาถูกมาก บางครั้งคุณสามารถทานอาหารเช้าได้ ในราคาน้อยกว่า 1 ดอลลาร์ การขนส่ง การเดินทางในประเทศไทย มีตัวเลือกหลากหลายเช่นเรือหางยาว เรือเฟอร์รี่ เรือเร็ว รถไฟ แท็กซี่ และตุกตุก ถ้าคุณต้องการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน คุณสามารถใช้แอป Grab ซึ่งเป็นที่นิยมในการเรียกรถ และสั่งอาหารในประเทศไทย อาหารไทย เมื่อคุณมาถึงประเทศไทย คุณจะได้พบกับอาหารท้องถิ่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูเส้นและข้าว และอาหารทะเล ร้านอาหารข้างถนนมีอาหารท้องถิ่นให้เลือกมากมาย นอกจากนี้ยังมีอาหารนานาชาติให้เลือกเช่น พาสต้าสไตล์อิตาเลียน อาหารเช้าแบบอังกฤษ และของว่างแปลกๆ เช่นแมลงและแมงป่อง สภาพอากาศ ประเทศไทยมีสภาพอากาศที่หลากหลาย โดยเฉพาะฤดูมรสุมที่เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน ในช่วงเวลานี้คุณอาจพบกับฝนตกหนัก โดยเฉพาะในภาคใต้ แต่ในภาคเหนืออาจมีอากาศหนาวเย็นในช่วงเวลานี้ จุดหมายสำคัญ ในประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ภาคเหนือมีเชียงใหม่ ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองที่มีภูเขาและอากาศเย็น ภาคใต้มีเกาะต่างๆ เช่นเกาะสมุย เกาะพีพี และเกาะเจมบอน ซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับกิจกรรมชายหาด นอกจากนี้ยังมีวัดและตลาดน้ำที่น่าสนใจ สกุลเงินและการใช้จ่าย ในประเทศไทยใช้เงินบาท ปัจจุบันอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ 37-38 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เงินสดเป็นที่นิยมมากกว่าการใช้บัตรเครดิต โดยเฉพาะในการทำธุรกรรมเล็กๆ ควรหลีกเลี่ยงการกดเงินจาก ATM ที่มีอัตราแลกเปลี่ยนสูง ความปลอดภัยและมารยาท การเคารพวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญ คุณควรเรียนรู้คำภาษาไทยพื้นฐานเช่นสวัสดีครับ และขอบคุณครับ เพื่อแสดงความเคารพ อย่ามีเรื่องกับคนท้องถิ่น เพราะอาจนำไปสู่ปัญหาร้ายแรง กิจกรรม ประเทศไทยมีกิจกรรมมากมายให้คุณเลือกทำ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่า การเยี่ยมชมสถานพักพิงช้าง กิจกรรมชายหาด หรือการสำรวจวัดและตลาดน้ำ นอกจากนี้ยังมีสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่คึกคัก เช่นปาร์ตี้ฟูลมูนที่เกาะพะงัน และชีวิตกลางคืนในกรุงเทพและภูเก็ต เคล็ดลับที่เป็นประโยชน์ เมื่อมาถึงประเทศไทย ควรซื้อซิมการ์ดท้องถิ่น เพื่อการเชื่อมต่อที่ดีขึ้น eSIM มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า การนวดแผนไทยราคาถูก และการตัดเย็บเสื้อผ้าตามสั่งก็เป็นสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในนามดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะผู้คนที่เป็นมิตรและวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาการผจญภัย การผ่อนคลาย หรือประสบการณ์ทางวัฒนธรรม ประเทศไทยมีสิ่งที่จะมอบให้กับทุกคน ขอให้สนุกกับการเดินทางของคุณ ครับและนั่นก็คือเนื้อหาของวิดีโอ ที่ผมได้เรียบเรียงใหม่นะครับ ข้อมูลที่เขากล่าวนี้มีประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยว ที่ต้องการเยือนประเทศไทยอย่างมากเลยนะครับ โดยให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางมาถึงกรุงเทพ การใช้จ่ายและความประหยัดในการเดินทาง การขนส่งและวิธีการเดินทางที่หลากหลาย แนะนำอาหารไทยและอาหารท้องถิ่นที่ควรลอง ข้อมูลสภาพอากาศในแต่ละภูมิภาค จุดหมายปลายทางที่น่าสนใจในไทย ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้จ่ายและสกุลเงิน ความปลอดภัยและมารยาทที่ควรปฏิบัติ กิจกรรมและประสบการณ์ต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมถึงเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยว โดยรวมแล้ว วิดีโอของเขาช่วยให้นักท่องเที่ยว สามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพลิดเพลินกับการเยือนประเทศไทยได้อย่างเต็มที่ ก็ต้องขอขอบคุณทางช่อง Island Hopper TV ด้วยนะครับ ที่ช่องแนะนำนักท่องเที่ยวให้ได้เตรียมตัวก่อนมาประเทศไทย หลังจากนี้เราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติเล็กน้อยนะครับ ว่าพวกเขาคิดอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกว่า นอกจากมาลดีฟ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเซเชลแล้ว ไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศโปรดของฉัน ที่ฉันเคยไปมา คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ฉันไปภูเก็ตเพื่อฮันนีมูนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ฉันมีความทรงจำที่ดีที่นั่น ดังนั้นฉันจึงวางแผนที่จะไปที่นั่นอีกครั้งกับภรรยาและลูกชาย ในวันครบรอบแต่งงาน 10 ปี ขอบคุณสำหรับข้อมูล คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า โรงแรมราคา 10 ดอลลาร์ต่อคืน และดูเป็นโรงแรมที่ปลอดภัยด้วย มันเป็นราคาที่ประหยัดมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า นี่มันเป็นข้อมูลที่ดีมาก ฉันมีแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทย แต่ฉันยังไม่มีข้อมูลที่มากพอ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเดินทางไปที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้บอกว่า ผมเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย และต้องบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่บอกว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม กลับมายังยิ้มได้ ไม่เคยเห็นรอยยิ้มแบบนี้เลย นอกจากประเทศไทย เป็นรอยยิ้มอย่างจริงใจมาก ครับ นี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ